สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สถานะแรกที่เราจะเปิดกันก็คือคนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง 8ถ้วย บางคนเพิ่งเลิกราจากใครคนหนึ่งมา หรือตัดอกตัดใจจากใครบางคนที่เคยอยู่ในใจนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าเป็นการเดินออกมาแบบจำใจอะ เราก็ไม่อยากตัดใจหรอก แต่มันจำใจที่จะต้องออกมานะคะ แต่เราก็เหมือนจะยังรอเขาอยู่นะชาวธาตุลมค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณหรือชาวธาตุลมอาจจะเข้ามานะ เป็นคนใหม่ๆเข้ามานั่นเอง กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ต่อไป เอาใครดีอะ คนใหม่ดีกว่าเนาะ เอาคนใหม่ละกัน สถานการณ์ความรักคนใหม่ที่เข้ามานะคะ เป็นยังไงบ้างเดท เขาก็เพิ่งจบความสัมพันธ์มาเหมือนกันนะ สถานการณ์คล้ายๆกันเลยนะคะ ธาตุน้ำธาตุลมนะคะ หรือเขาช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายในเรื่องราวความรักหรือความรู้สึกต้องการความรักมาเติมเต็มนะคะ โอเค ต่อไป เขาน่ะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ที่เข้ามาคุยที่ได้รู้จักกันนั่นโน่นนี่นะคะ ไพ่ดอกเก่ง The World นะคะ โอเค มันเหมือนเป็นการได้เริ่มต้นใหม่ แต่ก็มีบางอย่างที่คุณก็ไม่ใช่สเปคของเขา 100% ทั้งหมดนะ มีบางอย่างที่เขาไม่ถูกใจในตัวเราอยู่อะ แต่เขาก็ไม่เลือกที่จะพูดมันออกมาหรอกนะคะ เก็บมันเอาไว้ข้างในก็คุยไปศึกษาไปเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปก่อน ยังไม่ได้คิดเกินเลยนะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา ห้าไม้เท้ามาถึงก็แบบ ขัดจิตขัดใจมากๆเลยกับคนเนี้ย รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกนะคะ ไม่ได้ถูกชะตาอะไรกันเท่าไหร่เลยอะ ถ้าเป็นเพื่อนก็คงจะเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นคุยแบบนิดๆหน่อยๆไปมากกว่านะคะ ไม่เด่นเรื่องความรักเลย สิ่งที่อยู่ในใจเขา โอ้โห เธอ สิ่งที่อยู่ในใจคือเขาคิดจะจีบคุณนะคะ จริงๆ แต่8ถ้วยขึ้นมา เขาจะตัดใจจากพฤติกรรมที่จะจีบเรา อาจจะด้วยเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการระหว่างการคุยกันนั่นแหละนะคะ ที่ต่างคนต่างรู้สึกว่าก็ไม่ได้ถูกใจ เหมือนจะไม่ถูกใจด้วยฝั่งของเราที่แบบ แล้วก็เป็นอะไรที่ชัดเจนไงว่าถ้าไม่ชอบก็คือ หรือมีอะไรที่แบบไม่ถูกใจเราก็ตรงๆตรงๆนะคะ ก็พูดกันตรงๆไปเลย ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะ บทสรุป 9 ถ้วย Nine of Wands 2 ไม้เท้า คนใหม่ๆที่จะเจอผ่านโลกโซเชียลทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ยังคงคิดถึงคนที่เขาจากไปนะ คนใหม่จะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ อย่าทำให้รู้สึกดี คิดยังไง จริงใจไม่จริงโจ้ปล่อยไปสำหรับอดีตนะคะ อยู่กับปัจจุบันคุณมีโอกาสได้เจอรักแท้ จะเป็นคนนี้ไหมนะ จะเป็นคนนี้หรือเปล่า ดูสิ ธาตุลมที่ไม่ถูกใจกันนี่แหละ อาจจะไม่ชอบหน้ากันในช่วงแรกนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนนี้ธาตุลมนะคะ คนที่ไม่ถูกสเปค ไม่ถูกใจกัน เกลียดขี้หน้า ไม่ชอบหน้ากันช่วงแรก แต่ไปไปมามาอาจจะชอบกันในอนาคต มีโอกาสสูงนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณ ไพ่ฝั่งคุณนะคะ 9ไม้เท้า 5ไม้เท้า Hermit ช่วงนี้ต้องอยู่กับตัวเองให้ใจเย็นๆก่อนนะ พยายามลดความเป็นไฟ นะคะ ลดความร้อนแรง อารมณ์หงุดหงิด เพราะมีเกณฑ์การโกรธทะเลาะ มีปากเสียง มีกำแพงต่อกัน คุยกัน ยิ่งคุยยิ่ง มีปัญหานะคะ ยิ่งแก้ปัญหายิ่งเป็นปัญหา ฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไง Chariot Temperance Ace of Wands เขาพยายามจะนิ่งนะคะ เขาพยายามจะนิ่ง พยายามจะปรับตัว หรือมีโอกาสที่จะได้ โยกย้ายสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องที่อยู่ต่างๆ ก็ตาม หรือมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ที่ส่งผล ต่อความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องอยู่ไกลกันกว่าเดิมนั่นเองนะ มาดูเรื่องของความรู้สึกบ้าง <coughs> ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Ace of Pentacles 2ถ้วย เขาก็ยังรักคุณนะ แต่เขารู้สึกน้อยใจจังเลย รู้สึกน้อยใจจนอยากจะ ทิ้งปัญหาไว้ข้างหลัง แล้วต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างไปใช้เวลาคิดของตัวเอง นะคะ ถ้าคุณสงสัยในความรักของเขานะ เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งคุณน่ะ 10ไม้เท้า King of Cups 4ถ้วย คุณรู้สึกว่าคุณให้อะไรไปหรือทำอะไรเนี่ยนะ มันก็ดูขัดหูขัดตาในสำหรับตัวเขา อันนี้คือสิ่งที่คุณคิดเองนะคะ หรือสิ่งที่คุณเห็นแล้วคุณมาประมวลผล มานั่งวิเคราะห์กับตัวเอง ว่าแบบฉันทำอะไรไปก็ไม่ถูกใจ ทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง นู่นนั่นนี่ มันเป็นสิ่งที่เรากดดันตัวเอง เพราะเราคาดหวังว่าให้ไปแล้วทำแบบนี้ไปแล้วมันจะมีผลแบบนี้แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ ตอบสนองไปอย่างที่คุณคิดไง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ถูกใจนะคะ บางคำ บางอย่างที่พูดออกไปเพราะเป็นความโกรธ ความหงุดหงิด ความโมโหนะคะ เราลดทิฐิลดคำพูดบางคำพูดของเราเนี่ยมันไปทิ่มแทงใจเขานะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาสี่เหรียญ เขาเก็บและเขาจำทุกคำนะคะ เขาเก็บเขาจำทุกคำ แต่เขาพยายามที่จะ ทำความเข้าใจในความเป็นคุณหรือธรรมชาติของคุณ ถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะมีบ้างแหละ ที่การแสดงออกมาแล้วแบบ มันตรงข้าม กับความรู้สึกของเขาบ้างอะไรบ้าง เขาอยากจะ เขาเรียกอะไรอะ ปราบพยศม้าตัวเนี้ย นั่นแหละ แค่นั้นเอง นะคะ ต่อไปบทสรุปนะ The Fool นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ให้อิสระแก่กันในการไปคิดไปอะไรนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยในการเคลียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน นะคะ พี่น้องครอบครัวหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ Nine of Cups ก็ต้อง งอนน้อยลงหน่อยนะคะ ยอมบ้างนะคะ ก่อนที่อีกคนนึงเนี่ย จาก5ถ้วยมันจะเลยไป8ถ้วยนะคะ คือจากแค่น้อยใจจะกลายเป็น จำใจต้องออกมาจากความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะคะ ผิดไปแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ พิเศษกว่าใคร ให้ลองมองมุมบวกของความสัมพันธ์บ้าง มองมุมบวกในตัวเขานะคะ มองมุมดีในตัวเอง ในความรักในความสัมพันธ์ คุ้มค่าที่จะรอนะคะ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งอาจจะต้องอยู่ไกลกัน หรือวันหนึ่งอาจจะต้องแบบ เงียบเพื่อคิดนะคะ คิดแล้วกลับมาคุยกันหลายๆอย่างมันน่าจะดีขึ้นนะ โอเค สถานการณ์ความรักคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยนะ มาดูสถานการณ์ซิว่าเป็นยังไง Ace of Swords นะคะ 9 ดาบ 3 ไม้เท้า การรอคำตอบ รอตัวเขาจะเอายังไงกับเรานะคะ รอการเลือก ปัญหาจะมีโอกาสที่จะได้เคลียร์ ได้ปรับความเข้าใจกัน คนที่ดีลด้วยจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน มีโอกาสจะมีคนเข้ามา นะคะ ฝั่งคนคุยที่เด่นที่สุด เจ็ดไม้เท้า เขามีบางอย่างปิดกั้นอยู่นะคะ สับสน กังวล คิดมากในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แอบผิดหวัง แอบหดหู่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะนิ่งไปบ้างนะ หรือไม่ค่อยตอบ ตอบช้า นะคะ ดูจะหายหายไป เขาอยากอยู่กับตัวเอง คิดในเรื่องราวที่ผ่านมาหรือคิดทบทวนนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ในช่วงนี้ Ace of Wands 10 ดาบ เขางอน เขานอยคุณนั่นแหละ เขาวิ่งเข้าหา แต่ดูคุณจะแบบไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจเขาในความรู้สึกของเขานะ ถึงแม้ว่าคุณจะ ทำยังไงก็แล้วแต่ก็เถอะนะคะ จนเขาอยากจะตัดใจอ่ะ เขาอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ หรือเขาอยากจะลองหายไป แล้วดูว่าคุณอ่ะ จะง้อเขาไหม จะตามเขาไหมนะคะ ฝั่งคุณนะคะเป็นยังไง Strength ถ้าคุณจะคุมความสัมพันธ์ก็คือคุณนั่นแหละ คือคนที่จะคุมความสัมพันธ์ นะคะ แต่คุณยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับคนคนนี้ว่าคุณมีตัวเลือก นะคะ แต่เขาอะไม่รู้ว่าเขามีตัวเลือกไหมนะ แต่เขาให้คุณเป็นที่หนึ่ง คุณคือมีอิทธิพลต่อเขาอย่างแรงนะคะ มากๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความคิดความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ ช่วงนี้มีบางอย่างที่เขาอาจจะทำให้ถูกใจคุณเท่าไหร่ ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ เข้าใจเขานิดนึง ลอง ทำตัวให้เล็กลงกว่าเดิมนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา สามเหรียญ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ คะ แต่เขาก็อยากจะให้ ไม่อยากไปแบบจุกจิกอะไรกับคุณมากเกินไปอ่ะ เดี๋ยวคุณจะรำคาญ เดี๋ยวคุณจะไม่ต้องการเขา เพราะเขาค่อนข้างจะดูออกว่า ประมาณนี้คุณน่าจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่สามารถอ่านคุณได้ทั้งหมดหรอกนะคะ มีความซับซ้อน ซ่อนเงื่อน บทสรุปนะ 6 ถ้วย 9 ไม้เท้า Lovers สิ่งที่เป็นกำแพง สิ่งที่โกรธงอนกันไม่เข้าใจกันจะได้รับการเคลียร์นะคะ จะได้รับการเคลียร์ใจ ถึงแม้ว่าเคลียร์ใจแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยังต้องการเวลาในการเยียวยาใจ ไม่ใช่ว่าคุยปุ๊บเคลียร์ปั๊บหายเลยขนาดนั้นไม่ใช่ เขายังต้องการเวลานะคะ แล้วมีอะไรที่เข้ามาให้คุณเนี่ยค่อนข้างคิดเยอะ หรือมีตัวเลือกเข้ามาให้ได้เลือกอีก นะคะ ตายละ คนมันฮอตก็เงี้ยเนาะ สื่อเก่ง หลอกดาว <coughs> เจ็บคอ แค่ความเหงานะคะ Finance and Career Deception Romantic Feeling ให้ระวังคนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวความรักเท่าไหร่ ไพ่มันขึ้นมาก็จะบอกละกันนะคะ เกี่ยวกับการทำงานคนในที่ทำงานหรือเรื่องของงานนั่นแหละ นะคะ จะมีคนที่ใส่หน้ากากหรือไม่จริงใจกับเราอันนี้ให้เราระมัดระวังนะ ไม่ใช่ไประแวงเขานะคะ ระมัดระวังเท่านั้น Romantic Feeling คุณน่ะไม่ได้ขาดความรักหรอกนะคะ จะมีเข้ามาเติมเต็มเรื่อยๆ อย่างนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะ โอเค คลิปของพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ